สบายดีพี่น้อง มื้อนี้มาฮอดสวนของลาวแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวพี่น้องถ้าชมคลิปเด้อ ถ้าว่ามีหยังสนใจอยากซื้อสั่งได้ หรือว่ามาแวะเวียนมาแวะเบิ่งอันน่ะอยู่สวนเพิ่นก็ได้ เจ้าของสวนใจดีใจดี มาฮอดสวนบักถั่วแล้ว บักถั่วยาว ไอดามาช้าหน่อยหนึ่งเลยนี่เนาะ เพิ่น เพิ่นเก็บไปป๋าเฮาเบิดแล้วเดะนี่พี่น้อง แต่ก็ยังโอเคอยู่ เก็บก็สิได้หลายโลเติบอยู่เดะนี่ ท่าอยู่เด้อท่าอยู่เด้อ ใบแมงลักพี่น้อง บาดนี้ไอดาก็ถูกเลขได้นี่นะ ใบแมงลักมันหายากยาก ไอดามานี่ก็สิเหมาเบิดสวนนี่แหละ <laughs> โหระพา แหน่ ถึงแม้นว่าสวนเฮาสิสู้ทางแคลิฟอร์เนียบ่ได้ก็พอได้กินอยู่เด้อพี่น้องเด้อ แม่นบวบจ้ะ ไก่เพิ่นก็ไข่ ไก่แม่ไข่บ่เพิ่นเอิ้น ธรรมชาติ เสียงไก่ขัน ข้าวโพด ข้าวโพดน้อย พี่น้องเบิ่งพริกเด้อนี่เด้อ เผ็ดถึงใจขนาดได้พริก พริกแบบนี้ ตัวตุ้ยๆนี่ ตัวตุ้ยๆนี่ ใส่สองสามเม็ดนี่ อื้อ ขึ้นฮอดสมองกัก <laughs> ฮอดแล้วเด้อว่าซั่นเดะ เออ อันนี้มันอันน่ะ อันบ่อนอันน่ะ จุดนัดพบเพิ่นติเบาะ <laughs> เถียงนาน้อยคอยฮักว่าซั่น ป๊าด คือเว้าเป็นตาอีโตนแท้ ขนาดว่าเจ้าของสวนผู้งามผู้งามเด้อนี่พี่น้อง จักหน่อยสิเปิดโฉมหน้าเพิ่นให้เบิ่งเด้อ สุกิยากิเด้อมื้อแลงเด้อพี่น้อง ยอดผักบุ้ง เด็กๆเล่นกันสนุก <laughs> เด้อเจ้าของสวนเพิ่นบัดนี้พี่น้อง เจ้าของสวนเพิ่นเด้อนี่นะ เบิ่งในอาณาเพิ่นมาให้เบิ่งในเจ้าของสวน
สบายดี
งามงามเจ้าของสวน เออฮะ แล้วก็นะนกปลูกตลอดแม่นบ่ปลูก
ทุกปี
แม่นนางนกเด้อชื่อเพิ่นเป็นน้องสาวนี่แหละ ฮ้องเพลงก็ม่วนม่วนเด้อพี่น้อง ฮ้องเพลงก็ม่วนขยันขันแข็งเฮ็ดสวนก็เป็นทำกับข้าวก็อร่อย โอ้ยจะแม่นเนาะคุณภาพคับแก้วอือฮะ หั่นดิ เบิ่งเบิ่งโอ้ยงามบ่พี่น้องงามเด้อหั่นเนาะ แม่นแม่น พุ่นน่ะได้กำบักใหญ่แล้วได้หั่นน่ะนก ได้ ได้สองโลสองโลปลายแล้วเนาะ อานาแม่ค้าหั่นน่ะอานา แม่ค้านี่เด้อพี่น้องเด้อมาซื้อบักถั่วนะสองโลนี่ป๊าดเลี้ยงข้าวพร้อมเออฮะเลี้ยงข้าวพร้อมเบิ่งแม่ค้าเพิ่นใจดีหั่นนะ อ่า บักถั่วใหญ่นำบ่ทันพี่น้อง ลูกค้าหลายโพดโอ้ยคิดฮอดอันน่ะ ชาวไร่ชาวสวนบ้านเฮาที่แบบว่านะมีผลผลิตเยอะแยะแล้วก็ขายบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะอยู่นี่หั่นนะมีแต่คนซื้อแต่บ่มีคนปลูกขายพี่น้องเอ้ย ฝ่ายพระเอกเพิ่นก็ปิ้งย่าง ฝ่ายพระเอกเพิ่นก็ปิ้งย่าง บอกแล้วนะว่าแม่ค้ารุ่นนี้หั้นนะ มาซื้อบักถั่วตำบักถั่วให้ซิมพร้อมเรียบร้อย จักกำไรอยู่ไสเนาะบัดนี้แม่ค้าอันนี้ก็ได้ <laughs>
เอาเลยเอาเลย เอออันบักเผ็ดกระแดะก็มีบักเผ็ดอันนี้
อ้าวเซิ้นแซ่บเซิ้นแซ่บ
เผ็ดแซ่บเผ็ดนัวก็มีเลย อันนี้เผ็ดแบบแบบว่าบ่
นุดนุด ขอบใจเด้อตำบักตำบักถั่วสู่กิน
บ่บ่มัก เผ็ดแบบบ่บ่บ่มัก
เก็บผักกาดหน่อยได้บัดนี้ ใส่เบิ่งเบิ่งผักกาดหน่อยนก โอ้งามคักเอาไปกินกับลาบ ลาบก้อยซอยสด พุ่นน่ะโอ้ย คนงามๆก็เฮ็ดสวนได้พี่น้อง พุ่นน่ะ อ้าวเก็บไป อือฮะ ปุ๋ยก็คือใส่ขี้ไก่เพิ่นว่า อืมธรรมชาติพี่น้อง
เดี๋ยวหนูจะวางก่อนนะ เพราะว่าเต็มกำแล้วจ้ะ หอม
หยังแหน่ นั่น ผักอีตู สดๆเนาะนุดน้องสาวเด้อนี่เด้อน้องสาวมาซอยสวนโอ้ยมีแต่ผู้งามๆเด้อแถวนี้ อันนี้ผักกาดพุ่นน่ะป๊าดผู้ใดมาซื้อซอยนี่เด้อบัดนี้เด้อให้เห็นหน้าน่ะสาวชาวสวนนี่เด้อสาวชาวสวนมีแต่ผู้น่ารักน่ารัก
ขอบใจเด้อ
เบิ่งสองเอื้อน้องเพิ่นโอ้ยขยันขันแข็ง ขยันขันแข็งเอาแท้เอาว่า อือฮะ
หาเงินอันนั้นซื้อขนมให้หลาน
อือฮะ อาน่าสาวโสดก็มีเด้อโฆษณาอีกรอบหนึ่งเด้อนี่เด้อ โสดแล้วก็ขยันเด้อพี่น้องเด้อหาบ่ได้ง่ายๆเด้อนี่นะ มาเด้อมาเด้อท่าเจ้าอยู่เด้อหั่นเด้อ ท่าเจ้าอยู่เด้อ เก็บเก็บพริกสามัคคีเด้อบัดนี้เด้อ พุ่นน่ะใส่หมวกใส่อันเอียงเข้าไปละ เออ
ยอดเยี่ยมบุญ
อันเดียวอันเก็บพริกรุ่นนี้ไหมก็ว่าเขาสั่งโลนึงให้แต่ครึ่งโลนะ <laughs> กูนี่เอาเอาห้องเพลงสู่ฟังหน่อยดู อ่ะเก็บไปห้องเพลงไปมันม่วนได้ว้ายตายแล้วตายแล้วแม่นหยังนี่นะเนี่ยเกือบเกือบอันน่ะเกือบเหยียบต้นพริกเพิ่นตายเบิ่นเหรอเห็นบ่ ว้าว เด็กๆสนุก นี่กอไผ่บ้านเฮาก็มีคือกันพี่น้องอ้าวงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดเด้อ แกงหน่อไม้บ่โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวจักมื้อสิเฮ็ดคลิปแกงหน่อไม้สไตล์ฝรั่งเศสให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ